แน่ใจอ่ะ
มันบอกจะบัฟนี่ป๊อป
มัน ใช่เหรอ
เมื่อไหร่กูจะเจอตัวใหม่วะไอสัตว์ไม่มีใครเอา หยาดซื้ออะไรซื้อบ้างเลยเหรอ
ลีเจียนพี่
ดีเจียน
ไปไหนอะ
ปั่นเอ้ยล็อกเครื่องมันใหญ่
ปั่นล่างกลาง
เหมือนอยู่แต่บ้านใหญ่เลย
มาจากไหนอะ
ปั่นขวาบน
โอ้ยเฮ้ยเจอแบงค์บ้านใหญ่
ใช่เหรอ
แบงค์กำลังเล่นจุกเด็ก อ้าวเอาจิ้มมาแล้วกูจุกเด็กเอ้ยกูไล่กูไล่กูไล่
ดี แอล ซีมาแล้วเหรอร้อยสามสิบเก้าบาท
ห้าทุ่มเลยพี่
ไปทำรอบดิปั่นไฟ
เชลูอยากเล่นไม่ไหวตรงนี้
ประเด็นนี้แค่กูไม่มีแต้มอัพ
ทนไม่ไหวทนไม่ไหว
ไม่ไล่แล้ว
ไม่ ไหว
เขาทิ้งไปแล้ว
ล็อกเครื่องเนี่ย
เกี่ยวเอาแม่งดิตรงเนี้ย
อุ้ย
ได้พี่พี่เอาพี่รอพี่รอ
เอาดิ สวย
เยอะ หนูว่าพี่จะพับ
เอาซอง เอาแม่งเนี้ยเอาให้แม่งกลับเอาให้แม่งกลับ
ปอสองพี่
เอาให้แม่งกลับ
อุ้ยออกฟ้าแล้ว
เอาให้แม่งกลับไปจากตรงนี้
ไม่กลับพี่มันจะแค้นกว่าเดิมหรือเปล่า พี่ได้ปะไหน
มันเล็ก
โอ้โห ไปกันทำไมวะนะไอ้แบงค์มาไหนแบงค์
ขวากลางล่าง
เอาอยู่ไหนนะ
เนี่ยมันยัง
อยู่ไหนนะ
มันยัง รับป๊อปอีกเหรอ
อยู่ไหนนะอยู่นี่นี่หว่า
ป๊อปแม่งทุกวันนี้แม่งคนใส่กันเยอะแล้วนะ
หลังจากสาวขาวโดนเธอ
สามสิบเปอร์เซ็นต์จาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โห เหี้ยเอ้ย แม่
แต่ถ้ามันจะ nerf ก็จะลงไปแค่ยี่สิบห้า
นี่มึงไม่กลัวจริงๆเหรอมึงเดินยัดเข้ามาเลยอย่างนั้นเหรอ ฮะ มึงเดินยัดเข้ามางั้นเลยเหรอ ฮะ ไม่กลัวหน่อยเหรอ
แล้ว perk พี่มิงกี้โดนปะพับไงระเบิด
กูพับ
ต้องวางของพยาบาลแล้วละ
เอออะไรวะ
ถือได้แบบว่าเหมือนมีสองของอะ ไม่ต้องวางของตัวเองอะ
ช่อง ช่องแชทก็ให้ฉายามิงกี้แฟดแบงไปแล้ว
อะไรวะ อ๋อ
ก็คือไม่ต้องวางพยาบาลไปครับแล้วก็ไอ้นี่ไง
อ๋อมันคราฟใส่มือได้เลยเหรอ
ใช่ใช่มันถือสอง
โอ้โห
สอง
วัวเล่นหนักกว่าเดิมอีกทีนะปกติก็เล่นหนักแล้วนะ รถแข่งอะ ปั่นล่างกลาง
ไปไหนกันนะ
ล่างกลางล่างกลาง
ปั่นได้กี่คน
คนก็ได้
สาม กี่คนก็ได้โตแล้วโอเค
อยู่ไหนอะอยู่ไหนกัน
ร่างกลาง
อยู่ไหนก็ได้โตแล้ว
ตาบ้านฟ้า
แล้วก็ได้โตแล้ววะซัน
ด้านล่างมีเครื่องปะ
ซ้ายกลางใน กระเช้ามีอยู่
เจลูกยกไม้อะ
อยู่ไหนวะ
ซ้ายบนน่ะแหละเครื่องอะน่าจะมี
บ้านอยู่มาดิ
เออพูดถึงพิทยาบูนไม่ต้อง
แม่ไม่ทันแน่เลย
มันต้องวิ่งไปหาโทเทมใช่ไหมเออยกไม้แม่งไม่ต้องวิ่งไปดีกว่าลืมคิดตรงนี้
บอกแล้ว What's my S เดีย
ยกไม้มาได้เท่าไหร่อะแต้มอะ
เก็บไลท์ก่อน
ห้าร้อยทีละห้าร้อยสี่วิห้าร้อย
แล้วคูลดาวน์อะ
ไม่มี
ไม่มีด้วยเมื่อก่อนมีคูลดาวน์ปะ
อืม
มีแต่มันปรับมา
มี อ๋อ
ปรับมาได้สามสี่เดือนแล้ว
แต่ แต่ตอนนี้กูเห็นไม้แบบล้มปับปับปับเลยอะ
แม่งยัดทุกดอก
มาปรับตั้งแต่เนี่ยเออ
พี่ ทีเจพี่ทีเจ
โหไม่ไหวว่ะเกียวแม่งเอาทุกดอกจริงๆ
ไม่ผมไงผมไง
มันทืบทุกไม้ด้วยนะประเด็นเนี่ย
เฮียแม่งแบบโห
ลมไม้
คือยัดไม่เกรงใจเลยสัตว์น่าจะบู้ขนาดไหนไม่สน
ยัดไม่เก่งใจ เออปรับไปก่อน
ฮิวหน่อยไหมทีนี้ฮิวได้เร็วด้วย
นะ
มามา
เอ้ยไม่เรา
เออ ว้าย
ไปก่อนเดี๋ยว
เขาโมโหกูมากแค่นั้น
เนี่ยเนี่ย เดี๋ยวไปปั่นบนบ้านใหญ่
ไปบล็อกป่ะไปบล็อกป่ะไปบล็อกป่ะแล้วเอาแต้ม งั้นแต้มมันน้อยนะ
อีกเครื่องเครื่องนี้อยู่ไหนอะ
เชี่ยเชี่ย
<laughs> มึงเห็นทีมงานกูไหม <laughs> เหมือนทีมงานกูไหม
มันไม่คิดจะเปิดจิ้มหน่อยเหรอวะจังหวะเนี้ย
เฮ้ยมันแขนกู
จะไปไหนวะ ไปไป
ไอ้สัตว์มันเอากูจริง ไม่ไหวละจริงๆโอ้โหไอ้นี่บอกว่าคือมันบอกว่ากูตายกูล้มกูตายแน่แค่นั้น
ประเด็นไม่ยังเหลืออีกเครื่องเลยเออ
ปั่นเลย ปั่นเลยก็ได้
ตรงไหนวะ
พี่เอกเขาจะเอาคลิปไป
มันจะ
อยู่บ้านฟ้าอยู่บ้านฟ้า
ลง
เนี่ยเครื่องซ้ายล่างมีอยู่เนี่ย
ชั้นล่างมีเหรอ
ปั่นเดี๋ยวปั่นได้สองคนนะใช่ปะตรงนั้นนะ
ใช่
ปั่นเลยปั่นเลย
จะเล่นแบบนี้แล้วก็ไปเล่นโดดนี่แล้วไปเล่นนุ่นดีกว่า
พี่เอกมีไอดี
มีไอดีนารีน
กำลังบูทให้อยู่ กูได้จะเห็นแบบว่าไม้เหลืองๆพับลงไปแล้วหายไปเลย
ห้าสองไอว่ะ
เฮ้ยตีอะไรอ่ะ
โอ้ยเอ้ยลั่น แต่ตัวนี้ใช้ไทยนี่นะโลจิเทค
เกียวยังไม่อยากเสียไม้บ้านฟ้าเลย
ได้พี่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไอ้สัตว์
อ้าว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 
เฮ้ย
เครื่องเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
มันอยู่ไหนวะ
ดูโออะพี่อยู่ข้างในอยู่ข้างในอยู่ข้างใน
เฮ้ยเอากู
เครื่องแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ดูโออะพี่ดูโอปะดูโอปะ
ดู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 
โอเค
เราไปไหมพี่โดดหน้าต่าง
เครื่องเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ่ะกูต้องโดดหน้าต่างกูต้องนี่ เอ้ย
สวยพี่
เฮ้ย
เปิดสายล่าง
เฮ้ยแม่งจิ้มแล้ววะ เดี๋ยวกูไปละแม่งจิ้ม
ไอ้
แล้วกูฟาร์มแต้มจุกเลยจังหวะนี้
เจอตึงแตกสี่ได้สัตว์ยกไม้เนี่ย
<laughs> ให้กูฟาร์มบ้างเหอะ
มีไม้ตรงไหนอีกวะอ๋อนี่นี่ไม้ไม้ฟ้าเก็บไว้ก่อน ฮะ เอ้า
มันล็อกป่ะพี่
เฮ้ย
ทำไมอะมีไกลเหรอ
ไม่มันเปิดตีอยู่แล้วตีกูด้วยไงเอ้าไอ้เหี้ย
มันบอกไม่ไหวแล้วอ้าวเฮ้ยบาร์บีคิวเหรอ
เอ้า
ไม่รู้กูมาดึงแล้ว
เอ้า
เอาดึงเลยเอากูเลย
เฮ้ยเสียง
ยิงไว้อยู่เลย
เอาเสียงเกมกูหายทีม
อะไร
เสียงเกมกูหายเอ้าเอ้า
อะไรใจเย็นดิอยู่นิ่ง
พี่กดไอชิปแท็บเหรอ
เฮ้ยใครใครบังคับจอกูอะ
ๆอะไร
อะไรพี่
อ้าวพี่กูดูอลูมินาติแล้ว
เอ้ย เอ้ย
เฮ้ยอะไรอะไรพี่
เอ้ยใครบังคับจอกูเนี่ย ไอ้กูนอนไปช่วยกูด้วยไอ้ไอ้ไอ้
โอ้
ผมรออยู่นะรอ
อะไร
ใครบังคับจอกู
เอ้าไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูทำอะไรไม่ได้
แล้วเราจะแบกพี่เอกออกไปยังไงเนี่ย ชิบหายละ อ้าวพี่เอกโคไม่ได้เหรอ
ไม่ ไม่ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลยเอาไอ้เหี้ยเสียงหายเอ้าเฮ้ย
ว่าแปลกๆนะ <laughs> ทีม
เฮ้ยเหี้ย
ถ้ามันอุ้ม ไม่ถ้ามันอุ้มแขวนนี่จบเลยนะพี่เอกทำอะไรไม่ได้ด้วย
ไอ้เหี้ยเสียง
ไม่ไม่มึงต้องดึงเลยเว้ย
เสียงกูเสียงกูหาย
ไม่งั้นเดี๋ยวมัน
ไอ้ครบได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 ้
โอ้โหยี่สะบัดมาโดนอีกนะ
ไอ้เหี้ยแล้วเสียงเกมกูหาย
ทันปะพี่ดึงทันปะล้มแทนได้นะ
ทันทัน ทัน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 
ครับ
สวยพี่
โอ้ยเหี้ยกูแหลกเลยกูแหลกเลยเหี้ยกูแหลกคอมกูแหลกเลยเหี้ย
ไม่รู้ไม่รู้
ไอ้ประตูอยู่ไหนวะอุ้ยคอมกูแหลก
กลับมาพี่แล้ว สายล่างพี่สายล่างสายล่างสายล่าง
โอ้โหเฮียไม่โดนไม้สัตว์
เคลียร์มาฮิวก่อนไหม
แล้วมันไปไหนวะ
ไม่ไม่กู
อยู่กลางแมปนะอยู่พี่กลางแมปอยู่พี่กลางแมปเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ไปหาเมฆไปหาเมฆไม่ไม่กลับมากลับมา
ตู้อยู่ไหน
ไม่ใช่มามาลุมอยู่กลางแมปก่อนมาลุมอยู่กลางแมปก่อน
ตู้อยู่ไหน กูลุกเลยสัตว์
เฮ้ยยื้อได้ยื้อได้ยื้อได้เออ
ลุกเลย
มีไม้มีไม้เล่นบ้านใหญ่
กูลุกเลย
มันไม่ไล่นะไม่ไล่ไม่ไล่
กลับไปแล้วกลับไปไปสายล่างเลย
บ้านฟ้ายังอยู่แต่ย่า
มันไล่ใครอ่ะ
ไล่มึง
เอ้ยกำลังไปซ้ายล่าง
อีประตูยังอยู่ไหน
อ้าวพี่เอกกูกลับมาแล้ว
ทันปะวะ
อีประตูยังอยู่ไหนอะ
ขวาบนขวาบนยังไม่ได้เปิดเลยเปิด
ไอ้เหี้ยแต่
ไม่ได้
แค่สายล่าง
เสียงเกมกูหายเสียงเกมกูหาย
เปิดเหรอ ไม่ได้เปิดเหรอกูล้มอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยช่วยเดี๋ยวค่อยช่วย
ดีเก่งไว้ได้พี่ เดี๋ยวออกไปนี่อยู่ดีไอ้ ดี แอล ซี อยู่ดี
โอ้โหเหี้ยนิดเดียว
แบงค์มีลูฮู
ชุก ชุกพังพังจริงไอ้เหี้ยพังยังคอมไอ้สัตว์
อาการหนักแล้วนะ
หนักเลยเสียงหายเสียงยังหายอยู่เลยเนี่ย
จบไปแล้ว
ไม่รู้ช่วยแล้วนะ ไปออกแล้ว
ช่วยลดช่วยลด
โอ้ยเหี้ยคอมกูแหลกเลย อะไรวะ
เสียงรีเบคก้าแม่งกระเส่าจัดเวลาเนี่ย
โอ้ผมหน่วงเลยอะ
ไอ้แบงค์ชอบไอ้แบงค์ชอบ
อะไรนะ
เสียงอะไรเสียงตอนเจ็บไอ้เหี้ยกระเส่า
The Legion
เอ้ย
เอฟ ซี แป๊บหนึ่งนะทุกคน
เอีย